สามอ่ะถ้าคุพี่ชายแดงคะลำไยของพี่ที่ทำเนี่ยเราส่งไปที่ไหนคะส่งที่ประเทศจีนส่งไปประเทศจีนเพราะว่าคนจีนเขาเข้ามาซื้อเนี่ยเขาก็หวังที่จะไปวันชาติจีนวันที่หนึ่งตุลาเนี่ยนะเพราะเราทำเราก็ต้องมีเป้าหมายว่าทำเพื่อการค้าค่ะต้องรู้จุดะสมว่าเดือนไหนไปที่ไหนอะไรต่องขายยังไงอย่างเงี้ยนะเราก็ เราต้องทําดักมันถึงจะได้ราคาหนึ่งลูกดีผิวดีอะไรดีเนี่ยมันจะไปได้ที่มันกีนอ๋อค่ะก็คือตรงนี้ทั้งหมดเลยส่งไปประเทศจีนหมดเลยคือมีคนมามาเหมาแล้วล่ะของเราเนี่ยไปไปจีนแน่นอนแล้วก็ไปประมาณเดือนก่อนวันชาติจีนก็คือหนึ่งตุลาค่ะ ไปที่ประเทศจีนก่อนหนึ่งตุลาะังนั้นเราจะต้องเก็บก่อนจะเก็บประมาณเดือนกันยาเนาะจากค่ะแล้วปรกลางกลางเดือนเรามาดูว่ามันได้ใหญ่โตโมโหลานแค่ไหนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาตุนบุกปีจนแทบไม่มี 难逃。<男>